เฮ้ย ไอ้สองคนนี่มันชื่ออะไรกันวะ <laughs> โอ้โหทุกคนครับก็แบบว่าคลิปวันนี้ก็แบบ ขอโทษครับคลิปนี้ก็แบบจะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมังเซอร์ Channel นะครับท่านผู้ชมครับก็ด้วยครับวันนี้ก็อาจจะไม่ฮาเหมือนคลิปปกตินะครับก็แบบมาเล่นชิวๆให้ท่านผู้ชมดูก่อนละกันเฮ้ยมีคนข้างหน้าเอชุดด้วยวะเฮ้ย โหคนย่างเยอะ เยอะหรือเปล่า หุ้ย ทุกคนครับทำไมคนมันเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยเฮ้ย ขอโทษครับวันนี้พี่ก็จะมาแบบเล่นชิวๆนะครับเฮ้ยเอซุดมันเล็งเราแล้วมันเล็งเราแล้ว ยิงเครื่องกระตุกแตกโอ้โห เฮ้ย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 ไม่มีคนใช่ไหมไม่มีคนใช่ไหมเฮ้ยอย่าดูโอ้โหกินเข้าไป What? แฟนโซดาแล้ว เฮ้ย หัวดีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าโดนหัวกดไลค์พี่เลย เฮ้ย กดไลค์เลยนะ <laughs> มันโดนหัวเฉยท่านผู้ชมครับ เฮ้ยทุกคนครับ เอาไงหัวดิ โอ้อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชมครับก็แบบไม่ตายเลยอะไรครับนี่ทุกคนขอโทษครับพี่จะมาบอกสูตรลับในการเล่น Free Fire นะครับท่านผู้ชมครับอันดับแรกเราต้องมีปืนอะไรวะพาราเซตามอลใช่ไหมทุกคนครับปืนพารานะครับโอ้โห เฮ้ย ไม่โดนหัวเฮ้ยเอ้าโดนลัด ว่าไงโอ้โหแตกไปครับไฟโซดาโอ้โห ก็แบบท่านผู้ชมครับคือแบบพี่จะมาบอกสูตรลับในการเล่น Free Fire ให้ท่านผู้ชมดูนะครับท่านผู้ชมครับก็อันดับแรกเราต้องมีปืนไม่ใช่ปืนคาดานะนี่หว่า ก็ทุกคนครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่นปืนยาพารานะครับทุกคนครับไหนวะก็ปืนยาพาราหายไปไหนวะท่านผู้ชมครับพี่ต้องหาปืนยาพาราให้เจอ ทุกคนครับทุกคนครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ใช่คลิปแกล้งคนนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> พูดไปควงปืนไป <laughs> ผมกินไหมท่านผู้ชมครับพี่ก็ทุกคนครับก็คลิปนี้อาจจะไม่สนุกสนานแกล้งคนนะครับก็วันนี้พี่ก็จะมาแบบชิวๆนะครับเฮ้ยนี่ไงปืนพาราทุกคนครับปืนยาพารา What the fuck? ปืน parafal ใช่ไหม parafal โอ้ทุกคนครับเอ้ยมีคน มาไงวัดแตกไปครับฟุ๊บฟันหนึ่งที ฟันโอ้ยเอ้ยเฮ้ยแตกไปดิครับ โอ้โหทุกคนครับมันยิงหัวเราโดนได้ไงวะ นี่นะมันไม่ใช่ Desert ทุกคนครับโอ้โหทำไมลิ้นเราต้องพันด้วยวะเนี่ยเฮ้ยมันต้องมีเพื่อนอยู่แถวนี้แน่นอนซ้ายขวาซ้ายเอ้ยมีดาวหางระเบิดมีนก โอ้ปุ๊บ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 เฮ้ยโอ้ย เอ้า เอ้าคือพี่เต้นแบบเล่นๆทุกคนครับ อยู่ดีก็ตายอ่ะทุกคน <laughs> ดูดิทำไมเครื่องพี่มันกระตุกกระตุกอย่างนี้วะ FPS ก็สูงอยู่นะ นี่แอคไปหนึ่งทีตายซะเถอะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับถึงจะไม่มีคนดูก็เถอะ ก็แบบว่าทุกคนนะครับคือแบบว่าพี่จะมาบอกสูตรลับนะครับนี่เราก็ได้ปืนยาพาราแล้วนะครับทำไมต้องเรียกปืนยาพารามันไม่ใช่ยามันเป็นปืนนะเฮ้ยวันนี้นะครับพี่จะมาบอกสูตรลับนะครับในการ เล่นโปรนะครับก็ทุกคนครับพี่จะมาบอกสูตรโปรนะครับทุกคนครับ
No, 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 no.
อันนี้ ทุกคนเห็นปืนไหมเรามีปืน parafal ใช่ไหมทุกคนครับน่าจะเรียกว่า parafal นะครับ parafal ปืนอะไรไม่รู้พี่ขอเรียกว่าปืนพาราแล้วกันนะครับทุกคน ก็แบบปืนนี้นะครับทุกคนครับ พี่ไม่อยากจะบอกทุกคนครับคือแบบว่าปืนนี้มันโกงนะทุกคนนะถึงมันจะไม่มีคนใช้ก็ตามนะครับอันนี้คือพี่ลงแรงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือพี่ลงแรงด้วยนะทุกคน คือแบบว่าปืนนี้ก็แบบเป็นปืนพาราทุกคนนะคือแบบว่าคือแบบทุกคนครับ คือแบบว่าพี่ไปถาม GM มานะครับ GM ครับอะไรหรอ GM ครับผมจะได้โดนโหดอะครับทำยังไงอะครับ GM อ๋อนายต้องเล่นปืนพารานะปืนพาราอะไรครับ GM ปืนพาราอะไรหรอครับก็นี่ไงปืนที่ได้ถืออยู่นั่น <laughs> อ๋อครับผมเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับปะถุย 1 2 3 4 5 6 I U เฮ้ยคน เนี่ยหัวเฮ้ยไม่โดนหัวเฮ้ยโดนเฮ้ยยิงไปแล้วมันจะเห็นเราหรือเปล่าทุกคนครับ เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นมันไม่รู้ตัวท่านผู้ชมโอ้โหทุกคนครับรอดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยก็ครับก็ทุกคนครับ โอ้โหนี่คือแรงนะครับท่านผู้ชมครับเฮ้ย เฮ้ย นี่แน่หัวเอ้ยฟันไม่โดน ตายได้เถอะนี่แน่ตัวแตกโอ้โห โอ้โหทุกคนครับ เอานั่นไงทุกคนครับตอนนี้เราก็มีอยู่ตอนนี้เราก็มีกิ้งก่า ก็แบบพี่ก็มาลงแรงนะครับทุกคนครับพี่จะมาบอกสูตรโปรนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ทุกคนต้องใช้ปืนพารานะครับพี่ไปถาม GM มาจริงๆนะ ไม่ ได้รอเล่นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็แบบว่าพี่ไปถาม GM มานะครับผมอยากเก่งเหมือนโปรอะครับ GM ผมต้องเล่นปืนอะไรหรอผมก็ถาม GM มาครับทุกคนครับ GM เขาก็ตอบปืนพาราแต่ GM ไม่บอกปืนนะ GM ไม่บอกลักษณะปืนนะครับทุกคนคือเขาให้ไปหาเองปืนพาราบอกเป็นภาษาไทยแต่ปืนพาราคือภาษาอังกฤษGM เขาบอกพี่นะครับท่านผู้ชมครับ
No, no.
เฮ้ยมีคนทุกคนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวทุกคนครับพี่จะใช้สูตรโปรนะครับโปรล็อกหัวพาราปัง เฮ้ย มาดิมีเพื่อนเห็นเฮ้ย ล็อกหัวเฮ้ย เฮ้ย นี่แน่ ล็อกหัวไปเถอะ <laughs> แอคไปแอคหน่อยละกัน อะไรทุกคนครับทุกคนครับเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนครับพี่ใช้ปืนพาราใส่ให้เขาเป็นบอททุกคนครับเมื่อกี้ถ้าเป็นคนปกตินะเขาจะกดวิ่งใช่ไหมทุกคนครับแต่เขาเดินไม่ได้เพราะว่าพี่ใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าสมองแล้วก็แฮกโปรแกรมของเขาให้โปรแกรมวิ่งของเขาอ่ะมันเดินไม่ได้ทุกคนครับโปรแกรม error ทุกคนครับ นี่แหละครับสูตรโปรของปืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มึงจะโม้ไปไหนวะเฮ้ยทุกคนครับมาโดนหัวจริงนะเฮ้ย9 คนแล้วมีคนดู9 คนเนี่ยแอคหน่อยละกัน เฮ้ย ทุกคน <laughs> ช่วงนี้นะครับถ้าใครดูคลิปพี่แล้วมันไม่แจ้งเตือนนะทุกคนครับ ช่วยกดติดตามยกเลิกติดตามใหม่นะครับกดยกเลิกติดตามใหม่แล้วก็กดติดตามมาอีกครั้งกดกระดิ่งเป็นรูปทั้งหมดทำใหม่อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับหล่อไหมก็แบบทุกคนครับทุกคนอาจจะสังเกตนะครับเพราะว่าปกติพี่จะแต่งตัวปิดใส่หน้ากากนะครับแต่ตอนนี้พี่เปิดได้แล้วโอ้โหทุกคนครับ เฮ้ยมีรถอยู่แถวนี้เหรอ มีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมี2 คันด้วย มีคนสมาร์ติ้งกันอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลมาดิ ไม่มีเฮ้ยฮัลโหลไม่มีใครเลยทุกคนครับเรามาเสียเที่ยวนะครับเขาน่าจะสมาร์ติ้งกันหายไปแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับผมมิสกี้เบ้าฮัลโหลครับสวัสดีครับวันนี้ผมคือลุงตู้เอ้ยมีคน เฮ้ยมีถังระเบิดใช่คนไหมนะหรือว่าเอ้ยตกใจหมดเลย สวัสดีครับ เฮ้ยมีคนข้างบนมีคนข้างบน เฮ้ย เฮ้ยคนเฮ้ยเฮ้ย แตกไปดิฟันไม่ตายเฮ้ยยิงเฮ้ยกระโดดยิงแล้วก็ยัง มันจะฟักพูดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ทุกคนครับโอ้โห ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยโอ้โหทุกคนครับ ขนาดใจเต้นพี่ยังกดท่าเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเราใช้โปรใช่ไหม ฮัลโหล ตายวอ มาดิครับมาดิครับ ว่าไงชาว Free Fire ทั้งหลายเราใช้โปรนะเอ้ยอีกแล้วโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย what the เฮ้ยทุกคน คนอย่างเยอะ พาราช่วยด้วยพาราช่วยพี่พารา เอาพาราไม่ช่วยเอาเฮ้ยเอ้ยล็อกหัวพาราเฮ้ย เอา what เอา แหลงแกโน
No, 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 no.
โอ้ ก็ทุกคนครับความเป็นจริงนะก็ทุกคนครับความเป็นจริงพี่ก็ไม่ได้โปรหรอกนะทุกคนนะก็มันแค่คลิปขำๆนะครับคลิปชิวๆของวันนะครับทุกคนครับก็ <laughs> ก็ถ้าใครคิดว่าพี่โปรก็อย่าไปเดี๋ยวแบนพี่นะ ก็ทุกคนครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยทุกคนครับ ถ้าใครเล่นโปรอยู่ตอนนี้นะครับ พี่ขอให้เลิกเลยครับใครให้เล่นโปรอยู่ตอนนี้นะอย่าไปแอบแฮกโปรโหลดโปรมาเล่นนะทุกคนนะครับมันแบบทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะทุกคนครับสิ่งที่ดีคือทำด้วยตัวเองดีกว่าครับทุกคนครับไม่ต้องโปรให้เขาเดือดร้อนเล่นเองดีกว่าทุกคนครับก็แบบนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับฝากคอมเมนต์มาให้พี่อ่านได้เลยนะครับทุกคนครับพี่ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้แหละทุกคนครับ